คณบดีคณะพลศึกษาของเรานะครับคนปัจจุบันก็คือรองศาสตราจารย์ดรสุปราณีขำคุณจันทร์นะครับได้มา กล่าวเปิดงาน เกษียณอายุราชการนะครับในวันนี้ก็กราบเรียนเชิญครับ
สำหรับในโอกาสวันนี้นั้นถือเป็นโอกาสดีครั้งหนึ่งที่คณะพลศึกษา รวมถึงทั้งนิสิตคณาจารย์ บุคลากรทุกท่าน ที่มาร่วมกันจัดงานในวันนี้เพื่อแสดงมุทิตาจิตให้กับคณาจารย์และบุคลากรที่ ทำงานอย่างหนักให้กับคณะพลศึกษาในช่วงชีวิตที่รับราชการอยู่ สำหรับการจัดงานในวันนี้นั้น ในส่วนตัวแล้ว มีความรู้สึกผูกพัน กับคณาจารย์กับบุคลากร ที่กำลังจะเกษียณอายุในวันที่ สามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้เป็นอย่างยิ่ง ค่ำคืนในวันนี้นั้นอยากจะใช้เวลา กับบุคลากรทุกท่าน ที่กำลังจะเกษียณอายุในไม่ช้านี้อย่างมีความสุข และเป็นความจดจำซึ่งกันและกัน อย่างยาวนาน อย่างไรก็ตามนั้นขออนุญาตกล่าวอย่างนี้ค่ะว่า คณาจารย์ทุกท่านที่เกษียณอายุไปในปีนี้ พวกเราชาวคณะพลศึกษา จะรำลึกถึงท่านเสมอ และคงจะนำเรียนให้ท่านได้มาเป็นวิทยากรหรือเป็นอาจารย์พิเศษของคณะพลศึกษาของเราต่อไป สำหรับบุคลากรอีกสามท่าน ที่เป็นบุคลากรสายสนับสนุนวิชาการของเรานั้น เราก็คงได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์กันในงานต่างๆที่พวกเราชาวคณะพลศึกษาได้จัดขึ้นในโอกาสต่างๆกัน ณ บัดนี้ก็ได้สมควรกับเวลา ในการที่จะกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ แล้วก็เชื่อว่าหลายท่านคงมีความหิว พอสมควรแล้วนอกจากโต๊ะด้านหน้าที่ได้รับประทานไปพอสมควรนะคะ ก็ขออนุญาตเปิดงานการแสดงมุทิตาจิตด้วยรักและผูกพัน แด่ผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้ณบัดนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เรามีเสียง
แล้วก็กราบเรียน ท่านรองศาสตราจารย์สุกัญญาพนิจเจริญนาม ท่านรองศาสตราจารย์วาสนาคุณาอภิสิทธิ์ ปรบมือไปเรื่อยๆเลยท่านรองศาสตราจารย์วัฒนาสุทธิพันธ์ ท่านรองศาสตราจารย์ธาดาวิมลวัฒน์เมธี ท่านอาจารย์เอื้อมพรจันลอย ตอนนี้ต้องตบมือแล้วก็ทืบเท้าไปด้วยคุณชัยรัตน์มาน้อย คุณสมชายบุญนาค แล้วก็คุณโกมลอรุณฤกษ์ อายุ คือตัวเลข ถ้าพูดในภาษาอังกฤษ อย่างที่ผมพูดกับเพื่อนฝูงใน International Olympic Committee It's not my age it's a feeling that count ไม่ใช่อายุ ที่ควรจะเป็นตัวนำที่คุณจะรู้สึกอย่างไร แต่มันน่าจะเป็นความรู้สึกของคุณมากกว่าในแต่ละวันเนี่ย ว่าคุณคิดอย่างไร คิดอย่างไรคือจะทำอะไร จะทำอะไรก็ตามแต่พอพูดถึงในช่วงนี้ ผมอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยลุกขึ้นยืนยกเว้น ผู้ที่ผมได้กล่าวนามมาแล้ว และปรบมือให้ท่านหน่อย ขอบพระคุณมาก เชิญทำงาน